เจออีเรื่องมา
นี่ครับนี่อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก่อนเนี่ย
ครับ อันนี้คือเป็นการยำหมกม่วงภาคอีสานเขาเอิ้นว่าก้อยบักม่วงนะครับเด้อ
ก็ม่วงขยำบักม่วง
แม่นขยำบักม่วงกะ
ใส่หยังแน่ล่ะใส่หยังแน่ล่ะ
ชูรสพริกผง
เออ
น้ำปลาปลาร้าแต่ว่าบ้านอีสานเขาเอิ้นปลาแดก
เออ ปลาร้า เดี๋ยว
ครับ แต่ว่าคันอยากให้แซ่บอีหลีก็คือใส่มือขยำจังซี่นะครับเด้อใส่มือขยำแล้ว
ผม เออ
อันนี้ปอกให้
มันมันสิเข้ากันดี ดีดีก็เฮาใส่ซ้อน
ปอกให้นี่เอาใส่ปากมันนี่ปอกให้
ครับ โอ้ยบ่เอาบ่เอาสมโอบ่เอา
อ่าบ่ เอา เดี๋ยว
เนี่ย ยำโบเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดท้ายรสเด็ดรสเด็ดสุดท้ายนี่ต้อง
นี่
โอ้ย
ใส่จาน
เจ้าเบาทีละคนนะเฮ้อเดี๋ยว
ครับ เออ
เดี๋ยวอัน
นี่แซ่บครับ
อันดับแรกคือใส่ผงนัวกับชูรส
แมน
อันที่สองคือ
ปลาร้ากับปลาแดก
ปลาร้ากับปลาแดก
ครับ
อันที่สามคือน้ำปลา
แม่น้ำน้ำปลาเขาก็ใส่
อันที่สาม
น้ำปลา
นิดบาดนี้เขาก็อยากให้เข้ากันเขาก็ต้องใส่ซอสนะครับเด้อ
น้ำปลาแล้วมันว่า
เออใส่มือขยำเลย
ใส่มือขยำมันสิเข้ากันดีคือว่าสองนิ้วเขานี่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี่
นี่ เออ เขาคือว่าใส่หานิ้วรถเหรอ
นี่ละ หานิ้วบ่ได้ครับมันสิเกินเป็นกำมันสิบ่แซ่บ
อ๋อมันจะหลายพวด เป็นกรรม
มันสิหลายมันสิไปกันสกปรกใส่สองนิ้วพอ
ใส่สองนิ้วก็พอเออ
แม่นครับสองนิ้วขยำจังซี่
ขย
แล้วก็เฮาซิมเลยครับเด้อ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซิม
ฮะ
อย่าลืมใส่จานเด้อว่าถึงใส่น้ำเงิน
น้ำลายออกเดี๋ยว
อืมมันแซ่บเลยครับ
เดี๋ยว
อืม
คันคันสองนิ้วเขาบ่เอิ้นขยำเกินขยิม
โอ้ขยิมดิ
แม่นขยิม
ขยี้โอ
ขยิเออ้เออ
ขยิกและขยี้
เออเอาขยี้ขยี้
บัดนี้คันหานิ้วต้องกำมึงสิเด้แต่ว่าผมว่ามันสกปรก
แม่นเอิ้น หาหานิ้วเขาจึงเอิ้นขยำ
สองนิ้วเขาเรียกว่าบีบแล้วก็ตีบีบ
เออ บีบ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 
บีบตีบีบตี
ตีบีบ
อันนี้เขาก็ต้องเก็บไว้สามนิ้วปั๊บ
เออ อ่ะ
นะ
กำไว้ปั๊บใส่สอง
ฮะ
บีบตีบีบตี
นิ้ว อืม
โอ้สองนิ้วสองนิ้วเขาเรียกว่าบีบตีบีบตีโอเค
นี่นี่ต้องใส่จังซี่ แมนครับ
อ่ะตอนนี้เรากำลังบีบตีบีบตีครับ
บาดนี้ต้องขยำ ขยำคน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 ปั๊บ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 
บีบตีบีบตี
นิ้วซี่นี่เป็นนิ้วที่อันตรายได้ครับเด้อนิ้วนิ้วซี่นี่
นี่สิอันตรายอย่างไรครับอันตรายอย่างไร
อันตราย
โอ้ยเศร้าถั่ว
มันมันแง่ใส่กันไอ้นิ้วซี่มันกระโดกกระโดกหมุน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 แต่ว่า
มัน บีบเออ ตอนตอนนี้ ตอนนี้บีบตีบีบตีแล้วยังนี่
ครับบีบซี่ที่ห้องบีบซี่แล้ววันนี้คือการซีมนะครับเด้อ
เออ ซิมครับซิมเอาซิมซิมซิมเอาหน้าตาหน้าตา
แมนซีม
โอ
สุดยอดเยี่ยมยกโป้ครับ
้ โอ้ย
แถมก้อยเป็นคาราบาว
โอ้แถมค่อย
ยกโป้แถมก้อยคาราบาวพร้อม
โอเคครับ
อืมสุดยอดครับแซ่บ
อ๋อ คำนี้คำนี้
อืม
ไงกว่านี้ครับไงกว่านี้
แซ่บครับ
ไงกว่านี้อีก ใหญ่แล้วก็ใหญ่
อืม อื
พร้อมด้วยใหญ่
ม
และความยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
เอาใส่อีก
เพิ่นสิบ่ได้กินครับ
เพิ่นจะได้
ครับมันหน่อยเพิ่นสิบ่ได้กิน
ผู้หากระทาเด้อ
ครับมันสิเบิด ครับโอเคครับตอนนี้ครับจบคลิปนี้แล้วครับเด้อ
โอเค โอเค
ครับ
จบคลิปแค่นี้ครับ การบีบตีบีบตี มะม่วงนะครับของอีสานบ้านเฮา ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับผมตังแรงตังแรงตังแรง